ในวันเปิดตัว Honor เก้าสิบ Series ที่จีน วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ เรียกว่ามีข้อมูลเผยออกมาบ้างแล้วนะครับสำหรับ Honor เก้าสิบ Series ล่าสุดก็มีข่าวเกี่ยวกับวันเปิดตัวของสมาร์ทโฟนเรือธงตระกูลนี้ออกมาผ่านทางบล็อกเกอร์อย่างยังแพดแล้วครับ ซึ่งตามข้อมูลที่เผยออกมา Honor เก้าสิบ Series จะมี สอง รุ่นคือ Honor เก้าสิบ และ Honor เก้าสิบ Pro และจะมีการเผยดีไซน์ตัวเครื่องในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ซึ่งจะพร้อมวางจำหน่ายในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ประเทศจีนครับ โดยสเปคของ Honor เก้าสิบ Pro ก็เคยหลุดออกมาแล้วครับ อย่างการรับรองชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์ ส่วน Honor เก้าสิบ จะรองรับการชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์ ซึ่ง Honor เก้าสิบ Series ทั้ง สอง รุ่น จะมีหน้าจอแสดงผลแบบโค้ง มีค่า refresh rate สูงสุด ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค Plus มีกล้องหน้าแบบ punch hole ที่ตรงกลาง ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Samsung เอส ห้า เค เอช พี สาม รองรับเทคโนโลยี สิบหก in หนึ่ง Pixel Binning เลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และเลนส์ depth อีกด้วยครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ